คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ เทรดชนะติดต่อกันหลายไม้ พอร์ตโตขึ้น 20-30%คุณเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเก่ง ใจมันฟู คุณเริ่มฝันถึงการซื้อของที่คุณอยากได้ แต่แล้วแค่อาทิตย์เดียวหลังจากนั้นกำไรทั้งหมดที่คุณทำมา มันหายไปเกลี้ยง พอร์ตของคุณกลับมาอยู่ที่เดิม หรืออาจจะต่ำกว่าเดิมด้วยซ้ำ ความรู้สึกดีใจ กลายเป็นความเสียดายและโกรธตัวเอง วงจรนี้คือหนึ่งในวงจรที่เจ็บปวดที่สุดของการเป็นเทรดเดอร์ แล้ววันนี้เราจะมาทำลายวงจรนี้ทิ้งไปตลอดกาลครับ ในหนังสือ Trading in the Zone Mark Douglas ไม่ได้พูดถึงเทคนิคการถอนเงินโดยตรง แต่เขาได้เจาะลึกลงไปในสิ่งที่อันตรายกว่านั้น นั่นคือสภาพจิตใจของเทรดเดอร์หลังชนะต่อเนื่อง เขาบอกว่าการขาดทุนมันเจ็บปวดก็จริง แต่การชนะโดยเฉพาะการชนะครั้งใหญ่ มันอาจจะอันตรายกว่าหลายเท่า เพราะชัยชนะมันสร้างความรู้สึกที่เรียกว่ายูโฟเรีย หรือความเคลิบเคลิ้มเป็นสุข คุณจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเป็นอัจฉริยะ คุณจะรู้สึกว่าคุณเข้าใจตลาดแล้ว ความรู้สึกนี้เองที่จะลบวินัยและกฎเกณฑ์ทุกอย่างที่คุณเคยสร้างมา คุณจะเริ่มเทรดด้วยขนาดที่ใหญ่ขึ้น เพราะมั่นใจเกินร้อย คุณจะเริ่มเข้าเทรดในจุดที่ไม่ใช่setup ของคุณ เพราะกลัวตกรถ สุดท้าย คุณก็จะคืนกำไรทั้งหมดกลับไปให้ตลาด เพราะคุณเมาหมัดกับความรู้สึกของผู้ชนะ จนลืมไปว่าทุกเทรดคือเกมของความน่าจะเป็น วงจรการคืนกำไรนี้ มันมีต้นตอมาจากความเชื่อผิดๆที่เราไม่เคยรู้ตัว ความเชื่อผิดข้อแรก กำไรที่เห็นในพอร์ตคือเงินของฉันแล้ว นี่คือกับดักที่ใหญ่ที่สุดครับ เมื่อคุณเห็นตัวเลขในบัญชีเทรดเพิ่มขึ้น สมองของคุณจะหลั่งสารแห่งความสุข และตีความไปทันทีว่า นี่คือเงินที่คุณเป็นเจ้าของแล้ว แต่ความจริงก็คือ ตราบใดที่เงินก้อนนั้นยังอยู่ในบัญชีเทรด มันยังไม่ใช่เงินของคุณ มันยังคงเป็นเงินของตลาด ที่คุณได้รับอนุญาตให้บริหารจัดการมันอยู่ชั่วคราว มันยังคงมีความเสี่ยงที่จะหายไปได้ตลอดเวลา การที่คุณยึดติดกับตัวเลขในจอมากเกินไป จะทำให้คุณเจ็บปวดอย่างรุนแรงเมื่อมันลดลง ความเชื่อผิดข้อที่ 2 ฉันต้องรีบทบต้นกำไรให้เร็วที่สุด เพื่อให้พอร์ตโตแบบก้าวกระโดด แนวคิดเรื่องการทบต้นหรือ compounding เป็นสิ่งที่ดีครับ แต่มันจะกลายเป็นดาบสองคมถ้าคุณรีบร้อนเกินไป เทรดเดอร์จำนวนมาก พอได้กำไรมาก็จะรีบเอากำไรนั้นไปเพิ่มขนาดความเสี่ยงในไม้ต่อไปทันที เช่น จากเดิมเสี่ยงไม้ละ 1,000 บาท พอได้กำไรมา 10,000 ไม้ต่อไปก็เพิ่มความเสี่ยงเป็น 2,000 บาททันที ปัญหาคือสภาพจิตใจของคุณ มันยังไม่เติบโตตามขนาดความเสี่ยง การขาดทุน 2,000 บาท มันให้ความรู้สึกเจ็บปวดมากกว่า 1,000 บาทหลายเท่า และมันจะทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาดได้ง่ายขึ้น สุดท้าย การรีบทบต้น ก็กลายเป็นการรีบทำลายพอร์ตตัวเอง และความเชื่อผิดข้อที่ 3 การถอนเงินออกจากพอร์ต คือการทำให้พอร์ตโตช้าลง หลายคนรู้สึกเสียดาย ถ้าฉันถอนเงินออกไป 100,000 บาท เงินก้อนนี้ก็จะพลาดโอกาสทำกำไรในอนาคต ความคิดนี้มาจากความกลัวที่จะพลาดโอกาส หรือ FOMO คุณกลัวที่จะถอนเงินออกไป แล้วตลาดเกิดเป็นขาขึ้นรอบใหญ่ คุณจะเสียดาย ความจริงก็คือ เป้าหมายแรกสุดของการเทรด ไม่ใช่การทำกำไรสูงสุด แต่เป็นการอยู่รอดในระยะยาว การที่คุณไม่เคยได้สัมผัสกำไรที่คุณทำมาได้เลย มันไม่ต่างอะไรกับการเล่นเกมที่ไม่มีวันจบ แล้วคุณจะเทรดไปเพื่ออะไร เมื่อคุณไม่เคยสัมผัสกำไรที่คุณทำมาได้เลย เมื่อเราเห็นต้นตอของปัญหาแล้ว หัวใจหลักในการแก้ไขเรื่องนี้มีเพียงประโยคเดียว คือคุณต้องสร้างเส้นแบ่งที่ชัดเจนระหว่างเงินของตลาดและเงินของคุณ เงินที่ยังอยู่ในบัญชีเทรด คือเงินของตลาด ส่วนเงินที่คุณถอนออกมาแล้วเท่านั้น คือเงินของคุณอย่างแท้จริง และนี่คือ 2 กรอบการทำงานที่จะช่วยให้คุณสร้างเส้นแบ่งนี้ขึ้นมาได้ กรอบการทำงานแรก สร้างระบบการถอนเงินกำไรตามเกณฑ์ หรือ threshold based withdrawal นี่คือการเปลี่ยนจากการถอนเงินตามความรู้สึก มาเป็นการถอนเงินตามกฎ คุณต้องกำหนดเกณฑ์ที่ชัดเจนขึ้นมาล่วงหน้า ว่าคุณจะถอนเงินกำไรเมื่อไหร่ และถอนเท่าไหร่ เกณฑ์นี้ควรวัดผลเป็นหน่วย R หรือ R multiple เพื่อตัดอารมณ์ออกไป ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะตั้งกฎว่า ทุกครั้งที่บัญชีเทรดของฉันเติบโตขึ้นสะสมครบบวก 20R หรือ 20R ฉันจะทำการถอนเงินกำไรออกมาครึ่งหนึ่ง คือ 10R สมมุติพอร์ตของคุณเริ่มต้นที่ 100,000 บาท และ 1R ของคุณคือ 1,000 บาท นั่นหมายความว่า ทุกครั้งที่พอร์ตของคุณโตไปถึง 120,000 บาท คุณจะทำการถอนเงินสดออกมา 10,000 บาท แล้วเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่จากพอร์ต 110,000 บาท การทำแบบนี้มีข้อดีมหาศาลครับ อย่างแรก มันบังคับให้คุณได้เก็บเกี่ยวผลจากความพยายามของคุณจริง ๆ อย่างที่ 2 มันช่วยลดความกดดันและความผันผวนของขนาดพอร์ต และอย่างที่ 3 มันทำให้คุณเห็นภาพการเติบโตของเงินเก็บจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตัวเลขในจอ
กรอบการทำงานที่ 2 คือการสร้างบัญชีกำไร หรือ the profit account นี่คือเทคนิคทางกายภาพที่ทรงพลังอย่างมาก ให้คุณไปเปิดบัญชีธนาคารใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งบัญชี บัญชีนี้ห้ามผูกกับแอปเทรดใด ๆ ทั้งสิ้น และตั้งชื่อเล่นให้มันว่า บัญชีแห่งอิสรภาพ หรือบัญชีทำตามฝัน ทุกครั้งที่คุณถอนกำไรออกมาตามเกณฑ์ในข้อแรก ให้คุณโอนเงินก้อนนั้นเข้ามาเก็บไว้ในบัญชีนี้ทันที เงินที่อยู่ในบัญชีนี้คือเงินของคุณ 100%คุณจะเอามันไปจ่ายบิล ไปซื้อของขวัญให้ครอบครัว หรือเก็บไว้เพื่อเป้าหมายในชีวิตก็ได้ การได้เห็นตัวเลขในบัญชีนี้ค่อยๆเพิ่มขึ้น มันจะสร้างความรู้สึกมั่นคงและภูมิใจในตัวเองอย่างแท้จริง มันจะย้ำเตือนกับจิตใต้สำนึกของคุณว่า การเทรดอย่างมีวินัยนั้น มันให้ผลตอบแทนที่จับต้องได้จริง ๆ และมันจะทำให้คุณอยากที่จะรักษาวินัยนั้นต่อไป ผมรู้ดีครับ ว่าในตอนที่คุณกำลังจะกดถอนเงิน มันจะมีเสียงเล็กๆ ในหัวที่คอยกระซิบคุณว่า อย่าเพิ่งถอนเลย เก็บไว้ทบต้นดีกว่า เดี๋ยวพลาดโอกาสนะ คุณต้องจัดการกับความรู้สึกเสียดายโอกาสนี้ให้ได้ ให้คุณบอกกับตัวเองว่า นี่ไม่ใช่การทำให้พอร์ตโตช้าลง แต่นี่คือการจ่ายเงินเดือนให้กับตัวเอง ในฐานะที่คุณเป็นผู้จัดการกองทุนที่บริหารพอร์ตของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม มันคือรางวัลของการมีวินัย และมันคือสิ่งที่จำเป็นในการเดินทางระยะยาว เพื่อให้คุณเริ่มต้นได้ทันที ผมมีแผนปฏิบัติการ 3 ขั้นตอนให้คุณทำภายใน 24 ชั่วโมงนี้ ขั้นแรก ให้คุณกำหนดเกณฑ์การถอนกำไรของคุณ จะเป็นทุกๆ 10R 20R หรือ 50R ก็ได้ เลือกตัวเลขที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ และเขียนมันลงไปในแผนการเทรดของคุณ ขั้นที่ 2 ให้คุณเปิดบัญชีธนาคารออนไลน์ใหม่ขึ้นมา 1 บัญชี เดี๋ยวนี้ ตั้งชื่อเล่นให้มันตามที่คุณต้องการ นี่คือขั้นตอนที่ง่ายที่สุด แต่ส่งผลทางจิตวิทยามากที่สุด และขั้นที่ 3 เขียนกฎข้อนี้แปะไว้หน้าจอคอมพิวเตอร์ของคุณ เป้าหมายของฉันคือการเติมเงินเข้าบัญชีแห่งอิสรภาพ ไม่ใช่การปั้นตัวเลขในจอให้สวยที่สุด อ่านมันทุกวันจนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของความคิดของคุณ มีคำถามที่ผมเจอบ่อยคือ แล้วถ้าพอร์ตยังเล็กอยู่ล่ะ ยังต้องถอนด้วยหรอ คำตอบของผมคือ ยิ่งต้องทำครับ การสร้างนิสัยที่ถูกต้องสำคัญกว่าจำนวนเงิน แม้ว่าคุณจะถอนออกมาได้แค่ 500 บาท หรือ 1,000 บาท แต่มันคือการฝึกสมองของคุณ ให้คุ้นเคยกับกระบวนการนี้ เมื่อพอร์ตของคุณใหญ่ขึ้น คุณก็จะสามารถทำมันได้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง จำไว้นะครับ การเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ มันไม่ได้วัดกันที่ว่าคุณเคยทำกำไรสูงสุดได้เท่าไหร่ แต่มันวัดกันที่ว่า คุณสามารถรักษากำไรนั้น และเปลี่ยนมันเป็นชีวิตที่ดีขึ้นของคุณได้หรือไม่ การมีระบบถอนกำไรคือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่จะทำให้ภาพทั้งหมดสมบูรณ์ และเช่นเคยครับ เพื่อให้คุณเทรดได้อย่างเป็นระบบ ผมได้แนบ Traders Pre-Trade Checklist 1 หน้าไว้ให้ดาวน์โหลดฟรีที่ลิงก์ในคำอธิบาย ใช้มันเพื่อคุมวินัยในทุกๆเทรด เพื่อให้คุณจะได้ไปถึงเกณฑ์การถอนกำไรได้เร็วขึ้น สุดท้ายนี้พิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยได้ไหมครับว่า เกณฑ์การถอนกำไรที่คุณจะเริ่มใช้คือทุกๆกี่ R การประกาศเป้าหมายของคุณจะเป็นเหมือนการทำสัญญากับตัวเอง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
ก่อนกดเข้าออเดอร์ คุณเช็คครบหรือยัง นี่คือ checklist ก่อนเข้าเทรดเวอร์ชันภาษาไทยบน TradingView ติ๊กถูกเงื่อนไขสำคัญได้ทันที ปรับน้ำหนักแต่ละข้อ แล้วดูคะแนนรวมเป็นเปอร์เซ็นต์ ขึ้นคำว่าผ่าน หรือรอบนกราฟชัดๆ ใช้งานง่าย จัดหมวดหมู่เรียบร้อย พร้อมปรับให้เข้ากับสไตล์เทรดของคุณ ถ้าคุณอยากลดการเทรดตามอารมณ์ แล้วตัดสินใจแบบมีระบบกดรับสคริปต์ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิป